มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100 ล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับเมื่อนี้ ลงพื้นที่ชี้หมายอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่บ้านโชคเมือง เทศบาลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีในหน้าที่2งาน50 ตารางวาครับที่แปลงนี้ทั้งหมดเป็นพื้นที่ของเฮาครับผมในเนื้อที่2งาน50 ตารางวาได้ทำการพัฒนาแล้วอองตองเลยครับนี่คือถนนสาธารณประโยชน์นะครับผมกว้าง 6 เมตรปะเดี๋ยวพามาเบิ่งอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้นี่คือถนนทางสาธารณะครับยาวออกไปฝั่งพุ่นครับผมสุดพุ่นเข้าพุ่นได้นะครับ ทางฝั่งนี้นะครับมีเพื่อนบ้านเห็นบ่ครับเพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านเฮาได้พัฒนาครับผมได้ถมที่แปลงนี้สูงนะครับผมระดับ ถนนทางสาธารณะนะครับสูงแห้งนะครับผมปะเดี๋ยวพามาเบิ่งครับ นี่คือถนนทางสาธารณะเข้าออกได้นะครับผม6 เมตรกว้างใหญ่เลยล่ะครับ กว้างใหญ่นะครับเหมาะสมสำหรับท่านใดที่ต้องการเฮ็ดบ้านสวนนะครับผมอยากมาอยู่เงียบๆในโซนในเมืองหรือว่าเรียกง่ายๆว่าอยากจะออกมาเรื่องของแบบว่าบรรยากาศกำลังดีเพลงกำลังเพาะเบาหลายใหญ่ห่างเนาะเฮ็ดบ้านสวนเฮามีจัดไว้ต้นไม้ให้นะครับเฮาเอาดินมาถมมาพัฒนารถจกรถไมคโครเขาเรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่อง นี่คือทางสาธารณะนะครับผม ให้เห็นภาพฝั่งนี้จากจุดหมุดนั่นครับมาถึงหน้ากว้างติดทางสาธารณะ27 เมตรหน้ากว้างติดทางสาธารณะ27 เมตรฝั่งนี้ครับผมยาวจดหมุดอีกตัวหนึ่งฝั่งพุ่นครับผมด้านข้างเอาลึก51 เมตรนั่นเองครับผมเบิ่งที่ล่ะ รวมเนื้อที่ทั้งหมดคือ2งาน50 ตารางวาเฮาพัฒนาอย่างแล้วเขามาเบิ่งข้างในครับ นี่คือพื้นที่ของเฮาทั้งหมดนะครับผม ได้การถมเรียบร้อยผู้เขามาสร้างเฮียนสร้างซ่านบ้านซองอยู่บรรยากาศดีๆกินลมชมวิวย่อมมือแรงมานะครับ ตกปลาบาทที่นี่อันใดเขามากะมาเบิงมาเยี่ยมมาชมนะครับพื้นที่ไซส์สวย50 ตารางวาส่วนโซนมีโอกาสมาเยี่ยมมาชมเบิงกายภาพโดยทั่วไปครับชาชมครับ รัชชานนท์พาทัวร์มานี้ ขั้นคู่เขาเตรียมไว้ครับบ่ต้องย่านว่าดินจะสอกจะสุด อัดชัดเจน51 ตารางวามีหมุดชัดเจนครับ นี่หมุดเรา ชมได้ครับล้อมรั้วขอบชิดไปฝั่งนี้ครับผมฝั่งนี้17 เมตร นี่ ให้เห็นโดยกายภาพนะครับมีโอกาสมาเยี่ยมมาชมนะครับหมุดฝั่งนี้โอ้มีหอดงัวแถมงัวบ่ล่ะ ครับฝั่งนี้ก็มีหมุดครับชัดเจน เนาะ ไอพี่บ้าน โอ้สวยงามครับฝั่งนี้อยู่ที่ 47 เมตรนะครับมีโอกาสมาเยี่ยมมาชมอสังหาริมทรัพย์ของทีมงานทนายรัชชานนท์นะครับผม ในเนื้อที่2งาน50 ตารางวาอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับอสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ